คุณผู้ชมครับเรื่องของสงกรานต์นะครับเทศกาลสงกรานต์ก็ใกล้เข้ามาแล้วสถิติเมาแล้วขับปีที่แล้วสูงนะครับก็มีความคาดหวังว่าในปีนี้เองเนี่ยคนเมาก็จะไม่ขับส่วนคนขับก็จะไม่เมาคุณผู้ชมฮะเครือข่ายลดอุบัติเหตุหรือว่าสคอ.เปิดเผยข้อมูลออกมาครับว่าสงกรานต์ปีที่ผ่านมามีเหยื่อคนที่ดื่มแล้วขับสูงถึงประมาณ207รายครับเฉลี่ยแล้วก็ประมาณสักชั่วโมงละ1คนชั่วโมงละ1รายนะครับ จากข้อมูลของศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนได้สรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนสะสม7วันระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายนปีที่แล้วนะครับปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุสะสมรวม 2,044 ครั้งครับมีคนเจ็บมากถึง 2,060 คน คนเสียชีวิต 287 คนนะครับสาเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากการขับรถเร็วถึง 41% ด้วยกันดื่มและขับไป 22% ตัดหน้ากระชั้นชิดอีก 18% ครับขณะเดียวกันเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ปี 68 ครับก็มีวันหยุดยาวต่อเนื่องหลายวันนะครับคุณผู้ชมที่รักก็มีโอกาสที่สถิติจะเพิ่มขึ้นนี่ก็เน้นย้ำเรื่องของเวลาดื่มดื่มแล้วก็จะไปขับครับคุณผู้ชมถ้าเกิดดื่มแล้วขับก็อาจจะเป็นฆาตกรก็เป็นไปได้ครับปีนี้ครับคุณผู้ชมครับได้ขอความร่วมมือจากผู้นำชุมชนครับเรื่องของการตั้งด่านส่งอสม.ไปประชาสัมพันธ์บอกหน่อยสิว่าตรงไหนอะไรยังไงมีงานเลี้ยง จัดสงกรานต์ใหญ่ๆแล้วถ้าเกิดมีกินเหล้ากินเบียร์กันก็ขอให้อย่าไปขับรถนะครับเตือนบรรดาวัยรุ่นด้วยเรื่องของเมาแล้วก็ต้องไม่ขับนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องการทำประกันภัยรถยนต์ครับสงกรานต์นี้ปรากฏว่า7วันนะครับ7วันอันตรายอะไรต่างๆเหล่านี้เกิดอุบัติเหตุเยอะแล้วก็เขาไปเจอว่าคนไม่ทำประกันภัยรถยนต์เนี่ยก็เยอะเช่นเดียวกันสัดส่วนเนี่ยถึงประมาณสัก 34% นี่ข้อมูลจากบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดนะครับระบุว่าเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาพบว่าช่วง7วันมีคนเสียชีวิตที่ไม่ได้การคุ้มครองจากประกันภัยพรบประกันภัยต่างๆเลยเนื่องจากว่ารถก็ไม่มีประกันภัยนั่นเองอันนี้ก็เป็นการย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะถึงเทศกาลสงกรานต์ที่ใกล้จะมาถึงก็จะได้เล่นน้ำกันเดินทางไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่กันก็ชนิดที่ว่าก็ปลอดภัยดีนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงครับท่านผอ.สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุผอ.พรหมินทร์กันทิยะครับ
คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายต้องออกมาแสดง ความชัดเจนนะในเรื่องของการดูแลใจใส่ให้เขาเกิดความปลอดภัยเพราะหลายครั้งที่เราอยู่ส่วนกลางเราจะเห็นตัวเลข เด็กเนี่ยเกิดความสูญเสียและท้ายสุดคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็จะมาพูดประโยคที่น่าโศกเศร้าเสียใจนะรู้อย่างนี้ไม่ให้ไปสักก็ดีนะหรือรู้อย่างนี้อยากจะให้อยู่ดื่มที่บ้านอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับสงกรานต์เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เรากำลังสนุกสนานและเป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขครับ ถ้าหากเราเล่นเราดื่มกินอย่างไม่ระมัดระวังแล้วเนี่ยอาจจะก่อเกิดความสูญเสียได้
ทุกภาคส่วนก็มีความเป็นห่วงคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็เดินทางไปเล่นสงกรานต์กันเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ก็จะได้ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขกันทุกๆท่านครับ